น่องไก่ครับผมทุกคนน่องไก่หมักเกลือนะผมทุกคนเนี่ยตอนเช้าๆครับผมทุกคน สุดยอดเดี๋ยววันหลังก่อนเดี๋ยวเรา
น้องไก่
เออเดี๋ยวเราตำส้มตำเดี๋ยวเราก็ทอดกินกรอบๆแห้งๆ
อืม สุกข้างในเลย
ทุกคนคือว่าตอนนี้อีน้องตื่นแล้วผมทุกคนผมก็เลยให้อีน้องถือกล้องให้ผมทุกคนนี่ไก่เราได้ทำการเสร็จแล้วผมทุกคน นี่ โหแห้งๆเธอ กรอบๆเธอว่าสุกป่ะ
สุกแล้ว
เธอว่ามันสุกเลย เราได้ซื้อทัพพีมาใหม่ทุกคน เพราะว่าเราซื้อทัพพีเหล็กมาดูกระทะจนกระทะเสียแล้วกระทะเชฟ ร่อนไม่ร่อนแล้วตอนนี้ อืมกระทะเป็นรอยก็เลยต้องเปลี่ยนทัพพีทุกคน คนดู ว้าว น่องไก่ครับผมทุกคนน่องไก่หมักเกลือนะผมทุกคนเนี่ยตอนเช้าๆครับผมทุกคน สุดยอด หนึ่งสองสาม
สวัสดีทุกคนนี่พี่อู๊ดได้ทอดไก่ให้
หนึ่งสองสาม
สวัสดีทุกคนนี่ พี่อู๊ดทอดไก่ให้เรากินไปทำงานตอนเช้านะ ลงทุนตื่นแต่เช้าเลย ตีห้า อุตส่าห์ทอดน่องไก่นะ เราเอาอันเล็กป่ะ
เออ
ใช้มือนะ
เอาเลยเธอเลย ไม่รู้ว่ามันจะเค็มไปว่าเธอลองชิมดูก่อนดิ
อืม
เป็นไง เค็มป่ะ
ไก่หมักเกลือเหรอ
เออ
อืม
เค็มไหม
อร่อย แต่ว่าแข็ง
มันแข็งอยู่แล้วฉันทอด นานแน่เลย
ใช่ให้ไม่แข็ง
แล้วมันมันน้ำมันมันน้อยด้วยมันก็เป็นกรอบว่าฝั่งบน ข้างในสุกป่ะ
ลูก
อืม หรือว่าเราได้ทำการทอดไก่หมักเกลือให้น้องไปทำงานนะผมทุกคน
อร่อย
กำลังพอดีใช่ไหม
พอดี
อืมทุกคน
ต้องกินกับข้าว
ใช่ แต่ถ้าใส่น้ำมันเยอะมันก็น่าจะ อีกแบบหนึ่งนะอันนี้มันน้ำมันมันครึ่งครึ่งเองที่ใส่ไป แต่มันต้องทอดนานหน่อยไก่ ไม่ได้ใช่
อร่อย
ท่านทอดช้าไปไม่ได้ โอเคโอเคครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามพวกเราก็ด้วยผมทุกคนนี่เดี๋ยวน้องก็จะเตรียมตัวไปทำงานแล้วผมทุกคนกินข้าวผมทุกคนก็
อืม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอพวกผมกันด้วยนะครับผมนี่น้องกำลังกิน อย่างอร่อยอร่อยครับผมทุกคน
อืม
พระเจ้า
อืม เฮ้ยถ้ากินกับส้มตำเลย
เออใช่ทอดกรอบๆเฮ้ยเรามีเศษไอ้นี่ไก่อยู่เขาเรียกว่าอะไรวะ เศษไก่ปะ ที่มันเป็นไก่ชิ้นๆอ่ะเดี๋ยววันหลังก่อนเดี๋ยวเรา
หนังไก่ หนังไก่
เออเดี๋ยวเราตำส้มตำเดี๋ยวเราก็ทอดกินกรอบๆแห้ง
อืม สุกข้างในเลย
ๆอืมทุกคน
ปกติอะถ้าฉันทอดอะ ข้างนอกสุกข้างในเป็นเลือดนะ
ใช่มันต้อง
มันต้องเปิดไฟเบา
ใช่ค่อยๆไล่มันไปเรื่อยๆโอเคทุกคนลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
ๆอืม อือหือ เต็มปาก